เตี้ยลงสาละวันเตี้ยลง เตี้ยลงก็เหมือนหงส์ได้งาม เตี้ยให้งามก็คงไม่เข้าใจกัน เว้าให้แน่ก็คงไม่เว้า แต่พี่น้อง วันนี้จ้าพี่น้องสุขุสู่คนสบายดีกันบ่จ้าคอยก็สบายดีอยู่เดี๋ยวจะพูดงามบ่งามแต่เนาะ ถ้าฉันไม่สวยฉันจะได้เป็นเมียฝรั่งนะเธอ ฉันสวยมากเลยนะเธอ สวยเลิศสแมนแตนเลยมันนี่มีอย่างมาอ่าน ก่อนอ่านก็เขียนเสียกัน ก็เขียนเสียใส่คักๆซะนี่มามีของมาอ่างหลายคักเลยสิบอกให้ อันนี้มันอีหยังน้อย ไปช้อปปิ้งมาไปสปริงเวลมานะเธอ ของเต็มเลยนะเธอมาอันนี้เป็นหูเป็นอันนี้ ของที่ลูกฉันชอบนะเธอ ลูกฉันชอบมากเลย เห็นปะ นี่ปู ปูสิมาแบบว่าสิไม่ยำยำปูไหมกล้ามปูกล้ามบักยำไงเลยเห็นไหมสิไม่ยำกล้ามปูนะเธอ เอาไว้นี่ก่อนนะเดี๋ยวค่อยยำนะเธอนะแล้วก็อันนี้เป็นอันบักเคียเคียนี่ บักเคียเคีย บักเคียเคียก็คือ บัก เคียเคียคืออะไรเนาะนี่นึกไม่ออกบักเคียเคียก็คืออัน <laughs> มาเป็นไทยมาเขียเทศสันมาเขียเทศ ใช่ไหมลูก <laughs> แม่นึกบอกลูกบอก ลูกเป็นส่งซิกไง อืมลูกฉันรู้ทุกเรื่องนะเธอ <laughs> ไม่รู้แต่เพราะเรื่องของตัวเอง เรื่องทุกอื่นรู้หมด อืม เรื่องทุกอื่นน่ะทุกอย่างน่ะรู้หมดโอ้โหแต่เรื่องของเจ้าของ <laughs> พอเฮ็ดคลิปกันเฮ็ดคลิปแล้วแล้วไปสวดมนต์ไล่พายุ ทำคลิปแล้วจะไปสวดมนต์ไล่พายุนะเธอ นะ ไล่พายุไล่ฝนไล่น้ำให้มันหนีสวดมนต์แล้วมันจะสิหนีหาย มันก็สิน้ำมาท่วมอีกมา มาเคลียร์เคลียร์มาเคลียร์เคลียร์ แก้มแดงจะรีบทำคลิปจะไปสวดมนต์ เนาะ เอามาเอาไปนี่อืมไปนี่ก่อน ไปนี่ก่อนนะเธอเดี๋ยวใส่ตู้เย็นอันนี้ก็เป็นอู้ยวะ อัน อย่างนี้น้องอย่างนี้ บักเคียส้มไหมบักส้มเขียวหวาน ส้มเขียวหวานนะเธอส้มเขียวหวาน ส้มเขียวหวานแกะก่อนแกะยากเนาะเพิ่นมัดไหม นี่บักส้มเขียวหวาน ส้มเขียวหวานสิแกะให้กินเบิ้ง ส้มเขียวหวานโอ้พี่น้องเอ้ย ซื้ออยู่สปริงเวลด้วยนี่สิบอกให้มันแบบว่ามันไล่เม็ด เพราะว่ากินส้มเขียวหวานต้องกินอัน ใยมันนำ มันมีประโยชน์ หวานเพิ่นว่าเขา จักมันผู้ใด หลายเม็ด สามกิโลกว่า ครอบครัวกินเก่ง กินทุกอย่างที่ขวางน่ะ กินดักกินหมด อันนี้เป็นหอยหอยนี่เป็นจางหอยเชอรี่ หอยเชอรี่ ซื้อสปริงเวลมานี่หอยเชอรี่นี่เห็นไหม เอามาไว้ยำมาไว้ใส่ตำหึงมาไว้ก้อย ซื้อมาสี่แพ็ค แต่ว่าฉันได้เห็นกินดอกใส่ช่องฟิตอัดช่องฟิตเลยก่อนนี่เห็นไหมซื้อมาสี่แพ็คหอยเชอรี่หอยเชอรี่พี่น้องเลิศสเปนแตนเลย อันนี้ก็บักพริก บักพริกสิแยก แยกใช้ช่องฟิตไว้ แยกแช่แข็งนะแช่แข็งใช้ช่องฟิตไว้มันได้ใส่โดนไงมันจังบ่เน่าบ่เสียบ่บูดพวกเจ้าซื้อบักพริกมานะ แยกไว้เด้อใส่ช่องฟิตไว้ แยกไว้ใส่ช่องฟิตไว้บัดนี้เอาออกมาเวลาเขาจะเฮ็ดกินเขาก็ออกมาโอ้ยจะมันแกะยากเนาะอือฮึ เนาะบ่ทันใจพุ่นน่ะบักพริกอ่ะ พุ่นน่ะ บักพริกสดๆเลยอืม เลือดสแมนแตนไงพุ่นน่ะ กินบักพริกบ่มีใครกินน้ำยายจะพูดหรอกยายพูดเนี่ยกินคนเดียวลูกก็บ่กินน้ำดอกผัวก็บ่กินนี่ผักขาผักเพชรค่ะ มันอ่อนไงก็เลยซื้อมาปกติเห็นเพิ่นขายผักขาเนี่ยมันสิแข็งโอ้ยมันนะมันมันสิแข็ง <laughs> มันมันมันสีแข็ง <laughs> มันแก่ <laughs> มันแก่มันเฒ่าคือยายชมพู่เนี่ยเห็นปะเออมันแก่มันเฒ่าคือยายชมพู่บัดนี้งวดนี้เห็นมันบ่ค่อยแก่บ่ค่อยเฒ่าไง ก็เลยซื้อมาบ่แม่นมันสีแข็งเด้ <laughs> บ่แม่นบ่แม่นบ่ผิด อันนี้ก็เป็นนั่น นั่นก็ล่ะ เพิ่นนั่นหยังเนาะใบชะพูใบชะพูข้างตวมขี้มา ใบชะพูข้างท่วมขี้มาเลิกสมันแตนเลยเนี่ยใส่ถุงไว้ก่อนเวลากินค่อยไปล้างนะจ๊ะเนาะมากินค่อยไปล้างโซ่ใส่ผิดทางตัวนี้ต้องเอาใบมันลงก่อนเนาะ เอาใบมันลงก่อนนะเธอ เอาถุงขาขาดตัวนี้โอ้ ถุงกับบ่เป็นใจ หาแดกดังถุงขาดมัน อืม นี่เอาไว้นี่เอาไว้นี่ เนี่ยเอาไว้นี่อันนี้ผักขาผักละผักเพชรข้านี่ก็เอาไว้นี่ใส่ถุงไว้ใส่ตู้เย็นไว้อืม ไว้นี่ไว้นี่เอามาอ่านซื้อๆได้นี่ไม่ได้กินเออก่อนกินก็ต้องอ่านก่อนมักอ่างเนาะสู <laughs> มีหยังก็มาอ่างกันเนาะมา อันนี้ก็เป็นอย่างนี่อุ้ยอันนี้เป็นนั่น อ่างอีกก่อน นี่ นี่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  อ้าวตกเป๊ะบัดนึงห้าเด็กต่างเออไม่ใช่ได้ใจกันนี่ นี่มา ผักอันนี้ไหม ผักแมงดาไม่ใช่ผักโสเพณีนะ ผักแมงดานี่ผักสะระแหน่ผักแมงดาเนี่ยแล้วก็อันนี้เป็น อันนี้แหละชนิดบ่ค่อยออก ใบกะเพราหัวละพาใบหัวละพานี่ใบหัวละพามันงามคักบ่ งามคือยายชมพูเลย แล้วแต่มันแตนใส่ถุงไว้ก่อนเอามาอ้างซื่อๆมันจะได้กินดอก เอาอ้างซื่อๆพี่น้องมันมาใส่ตู้เย็นไว้แบบที่นี่เวลาสิกินก็ค่อยเอามาล้างอืมเอามาล้างงามๆล้างสวยๆล้างเกลี้ยงๆมันไหลลมมันออกก่อนเห็นบ่ ผูกไว้แบบที่นี่นี่ผูกไว้เห็นบ่ ไว้นี่แล้วจะไปใส่ตู้เย็น บัดนี้อันนี้อู้บักม่วง อู้บักม่วงขาดเห็นบ่ถุงก็ขาดอ่ะ ฉีกมันเลยอู้บักม่วงบักม่วงอันนี้ล่ะส้มนี่นะม่วงที่ยายชมพู่กินมื้อนั่นน่ะม่วงอย่างเนี้ย เนี่ย บ่หนึ่งเข่าเอ้ยหุงเข่าได้ยินบ่ เนี่ยหน่วยใหญ่คักปุ่น ส้มแซ่บอร่อยนะเธอจะบอกให้ฉันจะเอาใส่ไหนดีฉันเอาไว้นี้ก่อนนะฉันจะใส่ตู้เย็นไว้ฉันจะทำน้ำจิ้มแซ่บๆกินอืม แล้วก็อะไรอีกเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะอุ้ยนี่เป็นปลาส้มตัวนี้ เนี่ยเป็นปลาส้มนี่ปลาส้มยังพูดมากขนาดแซ่บพี่น้องเอ้ย <laughs> สิใช้ช่องฟิตอัดไว้เวลาจะกินก็ค่อยเอาออกมาทอดไง เวลาจะกินฉันถึงจะเอาออกมาทอดนะเธอเห็นไหมตอนนี้ยังไม่กินตอนนี้อ้างก่อน อ้างก็หมายถึงว่าอวดไง โอ้อวดไง ฉันเป็นคนโอ้อวดไงมีอะไรฉันก็อวดนะฉันก็โอ้อวดไงไหม นี่ไหม ฉันมีของดี ที่เธอลืมบ่ลง เสียงวันด้าบอกให้เอาไว้สละไว้นี่ก่อนเนาะเอาไว้นี่ก่อนไว้นี่ก่อน เลือดสมันแตนสมัยนั้นอันนี้อย่างโอ้โห คุณอ่ะโอ้ยอันนี้อย่างนี้ พอก ลาบหมูลาบหมูนี่ ลาบหมูลาบหมูสิกินกับข้าวเนี่ยเนี่ยหุงข้าวไว้อันนี้เป็นเต้าส่วน เต้าส่วน น้องไทยมักขนาดเลยน้องไทยชอบอันนี้เป็นหมูน้องไทยก็ชอบน้องไทยกับพ่อใหญ่มักขนาดเลยเห็นบ่นี่พูดกับกินอยู่แต่ว่าบ่ค่อยมักปานใด มักเลือดมันแตนเลย หมูนะเธอ อันนี้เป็น ผัด ผัดอย่างนั้นมันมีสื่อตัวนี้ผัดหน่อไม้ไก่ โอ้มีอยู่มีอยู่นี่นะ ผัดหน่อไม้พริกแกงไก่นี่ผัดหน่อไม้พริกแกงไก่นี่ สิไปอุ่นเพิ่นเฮ็ดมื้อนี้เด้เฮ็ดสดๆเราขายสดๆเลยเห็นบ่สิไปอุ่นไปอุ่นหุงข้าวไว้แล้วนะหุงข้าวเดี๋ยวข้าวก็สิเด้งสุกแล้ว อันนี้ก็เป็นห่อหมกนี่ห่อหมกยังนี่ ห่อหมกยังนี่มาอ่านก่อน ห่อหมกเพิ่นบ่บอกว่าอีหยังเพิ่นเขียนว่าห่อหมกซื่อๆนี่ห่อหมกนี่นี่ ห่อหมกห่อหมกนี่แซ่บเลยสิบอกให้ห่อหมก แล้วก็ อันนี้เป็นเนื้อเนื้อแดดเดียวทอดแล้ว น้องไทยมาขนาดออกเค็มๆน้องไทยว่าโอ้แม่เค็มขนาดเลยแต่ว่าชอบอืมบอกน้องไทยชอบ อันนี้ก็เป็น เพิ่นเอิ้นอย่างน้อยเนาะยำยำแหนมข้าวทอด ยำแหนมข้าวทอดบ่ติดใจมันแซ่บมันซื้อมา อุ้ยอันนี้หยังนี่ เพิ่นว่าหยังเนาะบัดที่นี่ อัน เพื่อนอย่างหลังมีซื้อบ่หลัง บุญกะทิมะพร้าวอ่อน บุญกะทิมะพร้าวอ่อนบ่ มีสุอย่างสุแนวพี่น้องเอ้ยออสเตรเลียอยากกินหยังเออเฮ็ดกินก็ได้ซื้อกินก็ได้มีหมดสมัยซุมือนี่บ่ อันนี้มันอหย่างล่ะเดี๋ยวขออ่านก่อนบ่ฮู้จัก ขนมตะโก้อุ้ยตะโก้นี่แซ่บตะโก้รวมอืมตะโก้ตะโก้บ่ ตะโก้รวมเออพี่น้องเอ้ยมันละเลิศพี่น้องเอ้ยอันนี้มันอหย่างอีกล่ะอุ้ย อุ้ยอันนี้เป็นอันนี้ หวาน เพิ่นเอิ้นหยังน้อเนาะแม่ค้าเพิ่นบอกอยู่เพิ่นเพิ่นบอกอยู่แต่ว่ายายชมพู่ ลืมชื่อมัน นี่เนี่ย เพิ่นเอิ้นนี่มันใส่หวาน เนี่ยเพิ่นเอิ้นหยังนี่ บ่ใช่ขนมจอกลูกละ นี่ขนมหยังบ่ฮู้แม่ก็ลืมมันเป็นขนมทางอีสานเลยลูกละ อ่า ลืมชื่อลืมชื่ออืมจักว่าชื่อหยังเพิ่นบอกอยู่ยายพูดลืม อันนี้เป็น ของน้องแตงไทยดอกนี่ ซื้อมากระจิกกระจอกมามันคือหยังล่ะลูกนี่แซนด์วิช เนี่ยโซชินึกซื้อออกแซนด์วิช แซนด์วิชนะเธอ ลูกฉันเป็นฝรั่งเธอกินแซนด์วิชเออขอละเงินพี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นโอ้ยอันนี้เป็นอย่างนี่ อันนี้เป็นอย่างน้อยนี่ เขาเดินอย่างน้อย กายศาสตร์ว่าเมน ข้าวเกรียบไม่แม่นอีหยังนี่แม่เขาเดินนี่แม่แม่ นี่แม่เพิ่นบอกชื่ออยู่ข่อยก็ลืมเพราะว่าฉันมาอยู่ไทยโดนไงฉันก็เลยลืมชื่ออาหารอีสานไทยบ้านเฮาเนี่ยเพิ่นเอิ้นอีหยังน้อบ่ฮู้สังขยา ข้าวเหนียวสังขยาโอ้ยหาแดกดังไว้ส่วนสินึกออกข้าวเหนียวสังขยาพี่น้องเออเนี่ยใส่ถุงไว้ก่อนเดี๋ยวก็จะกินนะเธอ จะใส่ตู้เย็นไหมมันก็เย็นนะมันก็เย็นอร่อยข้าวเหนียวสังขยาพี่น้องบ่ใส่ตู้เย็นก็ได้เด้อที่บอกให้อืมเอาวางไว้ข้างนอกก็ได้อันนี้เป็นยอด ยอดนี่แหม่ยอดผักกระถินยอดผักเกษตรเนี่ยเกษตรริมบัวเนี่ยผักกระถินนี่เห็นบ่ ยอดผักกระถินเนี่ยเห็นบ่ สิมากินกับอันนี้ละนี่เนี่ย เนี่ย เนี่ยเนี่ยสิมากินกับอัน นี่ยังอ่ะ ยำแหนมข้าวทอดเนี่ยเนี่ยยำแหนมข้าวทอดเนี่ยเห็นบ่สิมากินกับนี้ อันนี้ก็เป็น อันนี้คือกันนี่ก็เป็นปลาคือกันเห็นบ่ มันมันซื้อคนละร้านเด้ซื้อคนละร้านน้องๆถอดปลั๊กนี่แม่จ๋าจริงลูกละนี่ซื้อคนละจะเข้าเด็กแล้วลูกละอันนี่แม่ซื้อคนละร้านอันเดียวกันตอนนี้ยี่ห้อเดียวกันโอ้แต่คนละร้านซื้อๆนี่ นี่คุณแม่จ๋าซื้อมาสองสามห่อ พุ่นน่ะ ซื้ออันนี้เป็นร้านอำไพเนี่ยซื้ออยู่ร้านอำไพสามห่ออันนี้ซื้ออยู่ร้านอีกร้านหนึ่งนี่ ซื้ออีกร้านหนึ่งมาหกห่อ บ่ยี่ห้อเดียวกันว่าเป็นยังโอเค บ่ย อุ้ยร้านอำไพสี่สี่ดอลลาร์เจ็ดสิบ แต่ว่าแม่ไปซื้ออีกร้านหนึ่งห้าดอลลาร์วะ ห้าดอลลาร์เฮ้ยราคาวันนี้ไปซื้อร้านไพ่กันถือเออหูแล้วหูแล้วเออมันกับปริมาณพอกันหูร้านร้านอำไพนี่สี่ดอลลาร์เจ็ดสิบอันนี้ห้าดอลลาร์เห็นบ่โอ้ยข่อยคิดทีข่อยหูแล้วบัดที่นี่ข่อยลืมเบิ่งราคาไงข่อยหยิบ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 เอาอย่างเดียวเลยบ่เออมีลูกจ่ายไงลูกจ่ายดิยังพูดไม่ได้จ่ายดิลูกฉันจ่ายนะเธอ เออลูกฉันน่ะเป็นเด็กดีไงมา ฉันก็หยิบหยิบเอาอย่างเดียวเลยลูกจ่ายเออมา อันนี้ก็เป็นอ่าอย่างน้อยนี่ ไส้อั่ว ไส้อั่วทั้งเชียงใหม่ไหมจ้า ไส้อั่วอร่อยถูกหลักอนามัยไส้อั่วเชียงใหม่หมูเบาเลยสมัยแต่ไหนบอกไส้อั่ว หมดหรือยังโอ้ยยังไม่หมดนะเธอมีนี่อีกโอ้ยสมัยแต่เลยคุณอะ แล้วสมัยแต่เลย มีหอดมีด ชุชะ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 ชุชู สอม สอมแล้วก็มีด ช่วยพ่อเออเขาช่วยมาตัวลูกนะ เนี่ยก็มีมีหอดอันนี้ก็เทียน birthday เบ้าพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นน้องจันไทยหมักแล้วน้องไทยหมักนี่น้องไทยสิได้กินบ่เนาะนี่เนาะบ่เป็นแม่สิซัดเหมือนซะบ่ แม่ซัดแม่เป็นลูกเอ้ย เปิดยังไงเธอเปิดยังไงอ่ะ บ่ได้กินดอกขันว่าจังซั่นเปิดบ่ได้ เปิดเลยวะ เอานี่ออกซะหน่อยน้องเอาบ่ออกดอกเนาะเดี๋ยวมันบ่งาม อุ้ยเปิดบ่ออกไหมพี่น้องเปิดบ่เป็น
การยกขึ้น ยกทั้งอันนั่นน่ะขึ้นเลย ก่อยกับก่อย
มันเปิดบ่ออก เป็นเค้กอยู่ในนี่ล่ะเปิดบ่เป็นอืม
แม่มีความสามารถเลย
อืมก็แม่มีความสามารถจ้ะ
แล้วก็ละ
อืมเปิดให้แม่กี่มั่ง ลูกบอกว่าแม่ไม่มีความสามารถเอ้าเธอเธอเปิดได้เธอเปิดเลยเธอก็เปิดไม่ได้
เมื่อเปิดได้แม่จะเอาอย่างให้น้อง
ระวัง ระวังเค้กเละ
เอาแล้วอย่างแม่เปิดมาได้
ไปอย่างลูกละ
เขาติดเทปไว้นี่
อ๋อ แม่ก็จะเอาบักกอกใส่หัวให้เนาะ น้องชายบอกถ้าเปิดได้จะเอาอย่างคือบักกอกใส่หัวเออ อืมโอเคโอเค นี่แล้วทั้งนี้เป็นเทปจะลูกเลยนะ
อืมมีหลายเฮียติดหลายอันแต่ว่า
โอ้ อีหลานเจ้าแล้วเนาะ ไม่ได้กินหรอกเค้กเนี่ย ส่วนได้กินเค้กเดี๋ยวเปิดมือมือ ใกล้ยังใกล้ยังใกล้ถึงความจริงหรือยังเธอ
I have สองอัน
อ๋อแฟนคลับล้อฟออยู่นี่จะได้ฟอก็นี่ เค้กนี่ ใครได้ฟอมันพุ่งน่ะ
มันผูกกันนะ
<laughs> น้องไทยบอกมันพุ่งกันหน่อย <laughs> วันนี้แหละมา บอก ฉันก็สวยนะเธอนี่ พัดคืองานแต่ยายชมพู ยายชมพูไปทำอะไรมาทำไมสวยจังไม่ได้ทำอะไรมาค่ะ
ใครคะ
<laughs> แฟนคลับถามมันก็บอกกันลูกว่า <laughs> ปากนิดจมูกหน่อยหน้าจิ้มลิ้ม <laughs> หลงตัวเอง หน้าตาอย่างนี้ยังจะมีใครมองก็ผัวฉันไงยันหล่อน <laughs> ได้หรือยังนี่โอ้จะได้ฟอก็เค้กนี่แฟนคลับรอฟอนี่
ใคร กำลังทำได้หลายอันเลย
โอ้ยเค้กเค้กเป็นครึ่งชั่วโมงน่ะ
ว่าไป
<laughs> โอ้มามามาแม่จะเปิดให้แฟนคลับฟอเบาเลยจะไม่กันเลยลูก Thank you darling นี่มาแล้ว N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  โอ้ เบาเค้ก
คลุกตุ๊บตก
<laughs> ตกลูกตุ๊บตกบอกเค้ก เค้กอันเพื่อนของเค้กอย่างก็ลูกว่า ฟอเรเลอร์ ฟอเรเลอร์เค้กบ้าพี่น้องไปเบิ่งเบิ่ง
น่ากินนะวะ
อืมน่ากินปิดไปก่อนอ่านซื่อๆ อ่านซื่อๆเอามาอ่านซื่อๆปิดไปก่อนพี่น้องเออปิดก่อนแล้วเธอ ปิดไงอ่ะ นี่บอก